พูดน่ะเอ้ยลีลา มาค่ะทุกคนมาทานอาหารค่ำด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ อาหารค่ำของเรา ตอน2 ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่มค่ะนี่เลยค่ะเมนูวันนี้ค่ะ กะเพราไข่ดาวเยิ้มๆ เดี๋ยวลุงก็นี่ขาดไม่ได้จ้ะ พริกน้ำปลา โอ้โหโอ้โห ที่รัก This is a chili, not sugar. พริกนะคะไม่ใช่น้ำตาล <laughs> จะตักเอาตักเอาแบบนี้ไม่ได้ ทานเลยโอ้โหโอ้โหเกลี่ยเกลี่ยนี่เกลี่ย ทานเลยค่ะ เผ็ดไหม เผ็ด
No.
อ๋อร้อน ไม่เผ็ดแต่ร้อน โอเค อร่อยใช่ไหม If you อร่อยนะ ทานให้หมดเลย นี่จัดไป นี่เลยจ้า มื้อค่ำของเราวันนี้ กะเพราไข่ดาวจ้า ไข่ดาวเยอะๆเลยจ้า น่ากินมาก พริกน้ำปลาจ้าเทลงไปเลย ราดลงไปเลย อื้อหือน้ำลายไหล
I'm going to order one dish is a
ลุยแล้วนะ วันนี้นะคะ มื้อเช้าเราทานเที่ยง มื้อค่ำเราทานเกือบ3 ทุ่ม อร่อย อร่อย
Once I got too fast, it was raining and the whole place was flooded. I walked out in my rubber chappal. Where were you staying?
วันนี้ปากท้องนี่พูดแรงค่ะ